สวัสดีครับพบกับช่องลุงกรุง Channel เดิมนะครับ วันนี้เรามีทริป ไปร้านกาแฟใกล้ๆนะครับ ของจังหวัดระยองที่ บ้านค่ายนะครับ ร้านคลองหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปกันนะครับว่า บรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็วันนี้พี่ขาวก็ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสองท่านนะครับ ท่านเทพนะครับกับ ช่างจักรคนดีคนเดิมครับผม เจอกับน้องเอิงนะครับ จะไปไหน
ไปโครงการ
โครงการอะไร
ส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานนะครับ
ทำงานค่ะ
โอทีก็ไม่รับนะครับ
ไม่
ครับ
มีแต่โอฟรี
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ทางเข้าร้าน คลองหลังบ้านแล้วนะครับ คลองหลังบ้านใช่ไหมครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ทางเข้าก็จะเป็นซอยครับเข้ามาลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็จะเป็นที่จอดรถ เนี่ยครับ เป็นร้าน
นี่เผื่อรถยนต์จอดช่องนี้เนี่ย
เนี่ยใช่ไหมครับ
น้ำมันเยอะลงคลองไม่ได้นะ
ฮะ
น้ำมันเยอะลงคลองไม่ได้
เดี๋ยวเก็บผักซะหน่อยไม่ได้มานานเนี่ย
อันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
คลอง
หลังบ้านนะครับ
หลังบ้านใครก็ไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่หลังบ้านเรานะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ยินดีต้อนรับ
ผมมานานแล้ว
นะครับเหยื่อพี่ขาวนะครับ
มันมีมานานแล้วเนี่ยครับเนี่ย
อ่ะเอาถ่ายรูปนะ
มีมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันมีมานานแล้ว
โอเคครับ one two three โอเคครับ
มีมานานแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน
แต่เขาเพิ่ง
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ลุงกรุงพามา
น้ำเต็มเลยเนาะ อันนี้น้ำเยอะมากเลย
ลงไปนั่งไปได้มั้งน่าจะไหลไปกับน้ำอ่ะ
ปกติก็จะมีแคลงไม่นั่งได้
เอาละ
เออเนี่ยแค่เนี่ย
น้ำมาจากไหน
ฟังก็
น้ำมาจากไหน
บริเวณเนี่ย
ทีนี้เรามาก็เขาก็ยังร้านก็ยังกำลังจะเปิด นะครับ
เรามาแบบรีบๆอ่ะ รีบมารีบกลับ
แล้วไปทางนู้นดีป่ะ หรือจะไปทางนู้น นี่เนาะ
นี่มันตันแหละ
สั่งกาแฟที่ร้านหรือยังไงครับ สั่งกาแฟที่ร้านหรือ อ๋อสั่งกาแฟตรงนู้น
อ๋อน้ำขึ้นนี่หว่า
<laughs> ไม่ใช่แขก เขาบอกแขกมาครับไม่ใช่ครับคนไทยมาครับคนระยอง
เรา
ตาหยองแน่นเปี้ย <laughs> ตาหยองแน่นเปี้ย
สวัสดีครับ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับแก้ว
อเมริกาโน่หนึ่งนะคะ
ครับ อะไรครับท่าน
มีข้าวกิน
มีข้าวไหมครับ
มีจ้ะเมนูด้านนี้จ้ะ
อ๋อนี่เมนูข้าว
เออ แล้วนี่ไงเมนูครับ
มีทั้งกาแฟทั้งข้าว
ค่ะ
แต่แบตกันเพื่อความปลอดภัย
ข้าวลอย
ลาเต้
ลาเต้หนึ่งนะคะ
จ้ะ นี่ข้าวเลยนะเนี่ย
มีอาหารตามสั่งไหมครับ
ค่ะ
ต้องตามไปสั่งไกลไหมครับ
ไอ้ปวดที่โดนเตะกระบาล
กลับบ้านปะกลับบ้าน
มาเอา ชาเขียวมัทฉะแล้วกัน
ชาเขียวมัทฉะนะคะ
ครับ
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ร้านเราเข้ามาก็ต้องมาสั่งเมนูตรงนี้เนาะ
ไอ้เมลอนนี่มันเป็นยังไงเมลอนเขียว
มันเป็นเมลอนไซรัปค่ะพี่แล้วก็ ใส่
เอาเมลอนเนี่ยครับเมลอน
เมลอนไซรัปนะคะ เมลอนโซดานะคะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราจะไป หาที่นั่งกันนะครับ ว่า มุมเหมาะเหมาะเหม็งเหม็งนะครับบรรยากาศดีๆไหนดีพี่
ได้แล้วนั่งกันได้
มันไปไกลถึงไหนน่ะถึงนู่นนะ
เออไปถึง
นะครับเดินข้ามสะพาน
เนี่ยจะเป็นแนวเนี่ยหมดแล้วเนี่ยของเนี่ย เป็นหมดแล้วลองนั่นนะ
เดี๋ยวเราทำคลองบ้านเราบ้างเจาะ คลองตรงบ้าน
ครับ
ของใครมีได้มั้ง
ของเช่าอะที่สะพานขาดอะ มันไม่ได้เร็วยังไง
เดี๋ยวชาเขียวเนี่ย
เขาไม่มีคิวนะครับก็นั่งได้เร็ว นี่นั่งนี่ก็ได้นะห้อยขา
ผมนี่
น้ำข้าวอะไรกันนะมันจะมากิน
เมลอนนี่ยังไงวะเนี่ยอันนี้ใช่เมลอนมั้ย
เฮ้ยมันนั่งได้ปะเนี่ย ยืนไปมันจะหักเอานะ
ฮักเลย
จ่ายาจ่าจะเสีย
ฮัก
จ่ายาเสีย
เขาไว้วางของเฉยๆเนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศนะครับริมคลองนะครับหลัง
ใช่
กิน
บ้านใค
มันอากาศเย็น
กาแฟ
รสักบ้านแหละ
ขายหลังบ้านไอ้ ส้มตำป้าออยนะครับ
โอ้อันนั้นไม่ได้ครับปูนเต็มเลยครับ
<laughs>
ๆแล้วเย็นๆนั่ง
เอ้ยบ้านพี่ขาวยังทำได้อยู่เป็นลำจองคลองจะลูกตรงนั้น
ๆเออ
นะครับ อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อยครับ
ชาเขียวมัทฉะ
วันนี้ก็ใส่เสื้อช่องลุงกรุงมาด้วยนะครับ
โอเครสชาติ
ลาเต้
ได้
ลาเต้นะครับ เดินไปสัมภาษณ์ช่างกั๊กนะครับ
นี่เมลอน เมลอนนี่สีมันไม่เมลอนเลยวะเนี่ยมันเหมือน
คนไม่กินกาแฟนะครับแต่ก็ชวนมาทุกวันแล้วครับ นะครับ
ไม่มีกิ่งต้นกอไผ่มันพังหมดเลย ชั่วคราว
เก็บไม่ค่อยดีเนาะ
เขาว่าเปิดเร็วแล้วมัน
เอาจานไปด้วย
จานขาดไปด้วย
ครับ
เขาว่าเปิดเร็วแล้วมันจะมีรถมา ซ่อมเร็วไง เขาก็เลยเปิดเร็ว
นี่ก็เป็นอันนี้เมนูอะไรครับเมนูนี้
หารถมาซ่อมเร็วไม่ดี
ลุงดีจังครับ
เนี่ย
ทำไมเงียบ
อันนี้เมนูอะไรเนี่ยช่างครับ
ไอ้อะไรเนี่ยเครื่องในไก่
โอ้น่ากินว่ะ
เอาเลยสิ
กินมาแล้วพี่ อันนี้ครับก็เป็นบรรยากาศที่
มีอะไร อะไร โกโปร
คลองหลังบ้านนะพี่นะ
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นวันนี้น้ำจะเยอะหน่อยครับ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
แต่น้ำ
แต่ก็มาคลองหลังบ้านนี่เขามีคลองหลังบ้านนะ
เฮ้ยน้
น้ำเย็น
ำเย็นมากเลยครับ
ครับ
โดดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำโชว์นะครับเป็น
ครับ
ขวา เนี่ยครับเป็นการว่ายน้ำโชว์ของผมนะครับ
มีลอยกระทงยังเจ้าเลยนะ ไปเชย
โคตรบรรยากาศโคตรดีเลยนู่นน่ะดูมันเป็นแบบ ทางแบบทำมีเรือมาล่องนะ
เออ
ทางกักเกิดสองนู่นน่ะ นะ
ถ้าทำไอ้นั้นมาลองได้เนี่ย
ล่องเรือไปนะ พี่
แล้ว
ดี
แบบ
ทางนู่นน่ะ
ล่องแก๊งมาจากทางนู่นน่ะปุ้งป้องปุ้งป้องอ่ะ
ไปนครนายกก็โอ้โหกว้างสุดเลย
โอ้โห
โคตรกว้าง
ไป
แต่ว่ามันต้องล่อง
หาเลนอ่ะ
ไอ้นั่น
ตอนหน้าน้ำอะนะ
แทกดีกันนะ ตีแรก
บรรยากาศดีครับ
ที่
อย่าลืมมากันครับที่
ไปมาช่วงนั้นไปสระบุรีแล้วมาแวะ
คลองหลังบ้าน
เลย
นครนายกอีก ไปกับลูก
เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่วัดหนองกลับนะครับ ไปดู
ท้าวเวสสุวรรณ
เท้า
ท้าวเวสสุวรรณองค์ ใหญ่ใช่ไหมพี่
หลายองค์ เยอะมีหลายองค์มีรอบโบสถ์อีกเป็นสิบอะ
อ๋อมีหลายองค์ เป็น10 องค์เลยใช่ปะ
เ
ตอนนี้กำลังดังกำลังดัง
มีองค์ใหญ่สององค์แล้วก็
นะครับ
ดี๋ยวจะไปเช่าสักองค์
องค์รองลงมา
เดี๋ยวจะไปเช่าสักหนึ่งองค์
หิวไหมรับหิวไหม
ก็ออกมาสองงวดเลยนะ
<laughs>
ไม่หวยออกมาสองงวดเลยนะ
เฮ้ยจริงไงพี่
ก็โดนกันนะสองงวดที่แล้วอ่ะ
เหรอ
ไม่ใช่งวดที่แล้วก้อนอ่ะก้อนที่งวดที่แล้วสองงวดติด
อ๋อ
แต่โดนไม่เท่ายุบดีอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดหนองกลับนะครับ ไปชม ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะได้เช่ามาสักองค์สององค์ครับ ไปเลยครับ